ครับวันนี้ก็อยู่กับอู่ช่างชาตินะครับวันนี้ อยู่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้กำลังจะเอาปากไปส่งครับนี่อยู่ปากนี้อยู่อำเภอสังขะ ไม่ไกลครับอยู่จังหวัดสุรินทร์นี่แหละครับปากนี้อืม
สังขารบ้านพ่อผมแต่ไม่รู้ว่าพ่ออยู่ไหน
นี่ครับเดี๋ยว
พ่ออยู่ไหน
อันนี้ก็จะมาพามาดูไอ้ร้อยห้านะครับนี่ตอนนี้ร้อยห้า
เอามายังไงเนี่ย
ร้อยห้าคันนี้เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ อืมตอนนี้ก็ทำไปขยายปากนะครับขยายปากสามเมตรนะครับแล้วก็ก็สปริงแล้วก็มูเล่ลองคู่ครับ ตู้เบาก็ทำเพิ่มให้อีกนิดหน่อยครับ ก็แก้แก้แก้ให้อีกนิดหน่อยครับตู้เบาให้มันเบากว่าเดิมครับนี่ครับตัวนี้ก็เป็นงานสร้างของทางอู่ทั้งหมดนะครับตัวนี้ราวนิ้วโน้มนี่ก็สร้างใหม่นะครับนี่ราวนิ้วโน้มราวนิ้วโน้มตัวนี้จะจะเป็นบูตันนะครับนี่ครับเป็นเหล็กตันนะครับตัวนี้เป็นเหล็กตันนี่ครับเป็นเหล็กตันแบบนี้นะครับอ่าตัวนี้ทำเป็นหนาหกมิลแล้วนะครับตัวนี้ตัวนี้ก็ราวนี่ก็พับใหม่ครับตัวนี้ก็เป็นแป๊บสติมแป๊บสติมนะครับตัวนี้อย่างหนาครับตัวนี้ก็หนาครับตัวนี้หนากว่าของศูนย์นะครับอืมไอ้ราวที่เขาขายตามร้านทั่วไปก็จะบางกว่านี้ครับนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ดูครับราวตัวที่อ่าร้านอะไรมีขายทั่วไปครับมันจะบางกว่านี้ครับผมซื้อมาแทบทุกยี่ห้อแล้วครับบางกว่านี้ครับตัวนี้เป็นอ่าผมสั่งพับนะครับสั่งพับแล้วก็มาขึ้นราวเองนะครับตัวนี้ตอนนี้หนวดกุ้งเป็นทรงไทยไทยไทยเจริญครับไทยสิงห์ครับเออไทยสิงห์ตัวนี้ ก็ลองทั้งไทยสิงห์ทั้งปานเจริญครับ ปานเจริญจะจะเก่งเข้าล้มนะครับ อืม ตัวนี้ ก็ใช้เป็นใบมีด แมงป่อง หัวจรวดแมงป่องนะครับตัวนี้ เอ่อ นี่ครับ ทั้งเซตเลยครับตัวนี้ เฉพาะราวใบมีดก็ มีหมื่นครับหมื่นเฉพาะชุดตัดต้นข้าวนี่ครับ เพราะว่า ราคาค่อนข้างสูงครับตัวนี้ มาดูครับมันถึงหมื่นได้ยังไงครับ ตอนนี้ก็ หัวจรวด น็อตใหม่ครับน็อตจับใบมีดใหม่ครับน็อตจับหัวจรวดใหม่ครับ นี่ครับ คนเคยซื้อน็อตหัวจรวดจะรู้ครับว่า ไอ้น็อตตัวนี้มันแพงครับ ตัวละสามสิบกว่าบาทครับ ครบชุดก็อยู่ประมาณสามสิบห้าบาทครับ ตัวเมียยี่สิบไอ้ตัวตัวผู้สิบ ตัวผู้ยี่สิบบาท ตัวเมีย ตัวเมียจะอยู่ที่ สิบบาทครับเวทอีกห้าบาทครับ ตกสามสิบห้าบาทครับ อืม นี่คอสปริงนะครับ คอสปริง สวยๆครับ พร้อมดันเข้าล้มครับ ก็ก็คือถ้าถ้าจะดันจริงๆนะครับ ก็มันก็อยู่ที่ที่คนขับด้วยนะครับ มันไม่ใช่ว่า ทำ ทำแบบนี้ไปแล้วก็ เกี่ยวเร่งเครื่องเบาๆแล้วก็จะให้มันเกี่ยวได้เร็วๆมันก็ไม่ได้ครับ อืม บางทีเกี่ยวช้าไปมันก็จะทำให้ติด ติดติดคอได้ครับ มันมีหลายสาเหตุครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ น็อตก็รู้สึกว่าจะใหม่อันนี้ใหม่จริงๆเลยครับนี่ เพลาเพลาลูกดาวก็ เพลาลูกดาวตัวนี้ก็ใส่ให้ใหม่นะครับ เป็นสองนิ้วนะครับ จะใหญ่กว่าเดิมครับ หนากว่าเดิมด้วยครับอืม เก็บสีเก็บอะไรให้ใหม่หมดครับ นี่ครับเดี๋ยวขึ้นดูมุมมุมมองคนขับครับ นี่ครับ กว้างมากเลยครับ ฝั่งขวาผมก็ขยับให้มันเลยเลยแท็กมาอีกนะครับ เพื่อง่ายต่อการเลี้ยวนะครับ ก็จะสตาร์ทดูไม่รู้จะสตาร์ทติดไหมจอดหลายวันละ ติดอยู่ครับเดี๋ยวรันให้ดูครับ อันนี้ครับก็ให้ดูนะครับหัวจรวดแมงป่องนะครับ นี่ครับ ใหม่ทั้งเซ็ตนะครับตอนนี้ก็ ตอนแรกหันน็อตหันน็อตขึ้นบนนะครับ หันน็อตขึ้นบนแล้วไอ้ตัวเมียขึ้นบนอย่างเงี้ยแล้วมันชนตัวนี้ครับมัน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 ชนตัวนี้มันไปไม่ได้ ก็เลยกลับกลับข้างนะครับ นี่ครับ ก็เป็นแมงป่องทั้งชุดนะครับตัวนี้เป็นหมื่นครับตัวนี้ ใครอยากได้แบบนี้ แพงครับ นี่ครับ เกียวดันก็ตามนี้ครับ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ นะครับตัวนี้เป็น ลูกเลดใบเลดนะครับลูกสองมิลนะครับ ใบสามมิลนะครับตัวนี้จะหนาเป็นพิเศษนะครับตัวนี้ ครับผมท่านใดสนใจก็โทรสอบถามนะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง แปดนะครับ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่นะครับช่างชาติรถซิ่งสุรินทร์นะครับนี่ ครับสนใจก็โทรมาได้ครับ ขอบคุณครับ